179 บาทจากร้านใน Shopee และ Lazada นะครับยังไงก็ลองไปติดตามในลิงก์แล้วก็ description กับ pin comment ดูว่ายังไงครับผม โอเคนะครับ ตัวดินสอก็เป็นดินสอกด Mechanical Pencil นะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกว่าเป็นชื่อรุ่น Mono Work ชัดเจนตรงนี้นะครับ ข้อมูลนะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นคำแนะนำส่วนประกอบต่างๆของตัวดินสอทั้งหมดนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปเดี๋ยวผมมาเทียบมันกับเจ้า Mono Work กับ ตัวอื่นในซีรีส์นะครับในแบรนด์เขาด้วย ซึ่ง เจ้า Mono Work เนี่ย 1.3 เนี่ย เขาไม่ได้มีแค่สีนี้นะครับเขามีสีอื่นด้วยนะเผื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆจะซื้อดินสอสีอื่นกันมาใช้ อยากจะทราบกันว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ค่อยไปดูกันว่า น่าใช้ยังไงบ้างนะครับ มีสีสวยๆก็มีสีสดใสก็มีสีแบบ plain ๆก็มีนะครับ <coughs> ตัวดินสอเนี่ยก็เป็นดินสอกดนะแน่นอนนะครับ ก็คือไส้เนี่ยใช้ไส้ขนาด 1.3 มิลลิเมตรนะครับ ไม่ใช่ 03 นะ 13 นะครับ ไส้ใหญ่อยู่ ซึ่งปกติไส้ไซส์เนี่ยไม่ค่อยเจอในร้านขายเครื่องเขียนทั่วไปนะครับ จะต้องสั่งเฉพาะสั่งพิเศษ หรือว่าอาจจะต้องตามหากันหน่อยนึงน้ำหนักดินสอพร้อมไส้ 14 กรัม นะครับผม ตัวของดินสอเนี่ยส่วนหัวตรงนี้จะเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะถ้าผมลองขยายภาพให้ดู จะเห็นได้ว่าตัวหัวจะมีโลหะที่หนามากนะครับ เพราะว่าไส้เขาหนาถึง 1.3 มิลลิเมตร เป็นโลหะทั้งหมด ส่วนกริปเนี่ยเป็นยางสังเคราะห์นะครับ ลักษณะก็คือทำเป็นโค้งๆเว้าลงไปนะครับ แล้วเวลาจับถือเนี่ยก็สามารถจะ control จับในลักษณะนี้ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบจับดินสอท่าทางต่างๆ ก็น่าจะไม่เมื่อยมือไม่ปวดมือเวลาเขียนจดอะไร หลักๆก็น่าจะเอาไว้ฝนระบายกระดาษข้อตอบคำสอบ คำตอบข้อสอบนะครับ หรือไม่ก็ใช้วาดภาพอะไรพวกนี้เพราะเส้นของตัวไส้เนี่ยมัน 1.3 มิลหนาอยู่นะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่มันประมาณ 0.9 ก็ใหญ่แล้วนะครับ ส่วนตัวท่อนะครับจะเป็นโพลีคาร์บอเนตใสให้เห็นกลไกภายในพร้อมกับแถบสี ซึ่งเป็นสีน้ำเงินฟ้านะครับ หรือว่า ขาวแล้วก็ดำไล่กันตามลำดับเป็นสีของ Tombow นะครับ ตรงท้ายจะระบุว่าเป็น 1.3 คือไส้พร้อมสัญลักษณ์แมงปอเพราะ Tombow ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าแมงปอ ตรงนี้ไม่ได้เป็นคลิปนะครับ จะเป็นสวิตช์หรือว่าเป็นปุ่มสำหรับกดเลื่อนไส้นั่นเองนะแล้วเวลาเราใช้งานเนี่ย เราก็ต้องเอานิ้วนะครับ ดันตัวปุ่ม ลงมา ตัวไส้ก็จะยืดออกมานะครับ พร้อมใช้จะสังเกตดูว่าไส้มันใหญ่มาก แล้วผมเคยได้รีวิวเจ้าดินสอกดนะครับ จากแบรนด์ Staedtler หรือว่า Pentel นี่แหละที่เป็นไส้ 1.3 ไปแล้ว รีวิวแบรนด์ Kokuyo ไปแล้วนะ 1.3 เหมือนกัน ก็ใช้ไส้ไซส์เดียวกันเลยนะครับ กับเจ้าตัวนี้ ไม่มีคลิปหนีบนะครับ เพราะว่าเขาต้องการออกแบบให้ดินสอตัวนี้ใส่ในกล่องมากกว่า หรือว่าเป็นกระเป๋าสำหรับเก็บเครื่องเขียนนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานจับเนี่ย ตัวคลิปที่ไม่ยาวนะครับทำให้เวลาเราหมุนดินสอเนี่ย ส่วนคลิปมันก็ไม่ค่อยมาโดนมือเราเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีใครจับดินสอแบบนี้หรอกเนาะ ก็จะจับแบบนี้แบบนี้ไม่ก็อย่างนี้นะครับ เวลาคลิปมันหมุนมามันก็จะไม่มาโดนมือเราน่ารำคาญก็สบายขึ้น ส่วนยางลบก็ใช้แบบหมุน เหมือนกันนะครับ แบบ Tombow รุ่นอื่นๆเลย แล้วก็ยางลบโคตรยาวนะครับ สามารถจะใช้งานด้วยการลบไปเรื่อยๆ แล้วก็ซื้อไส้ใหม่มาเสียบใส่เข้าไปได้ด้วยนะครับ ตัวไส้ก็จะถูกหนีบแน่นเมื่อเราหมุนกลับเข้าไปนะครับยางลบให้มาจริงจังมาก ส่วนการเปลี่ยนไส้ก็คือดึงจุกออก เอาไส้ใส่ไปตรงท้าย แล้วก็นำตัวจุกปิดตรงท้ายนะครับ กลับเข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับ ซึ่งไอตัวท้ายยางลบเนี่ยก็คือรุ่นเดียวกันกับ Monograph รุ่นปกตินั่นแหละนะครับ เท่ากันเลยนะกับ Monograph ปกติ ซึ่งถ้าใครใช้ Monograph ปกติอยู่นะครับ ก็ จะทราบดีว่าเขาก็มียางลบที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ เนี่ยนี่ Monograph ปกติแต่เป็นเวอร์ชัน clear ก็เป็นตูดเท่ากันนะยางลบเท่ากันตัวจุกก็คือจุกเดียวกันเลยนะเอามาใช้แทนกันได้เลยนะก็สามารถจะเขียนระบายอะไรอย่างนี้ คราวนี้อยากเห็นว่าเส้นมันใหญ่แค่ไหน มันโตแค่ไหนครับพี่เวลาเขียนนะเดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะครับ ก็ ไม่ได้กดตรงนี้นะ กดตรงนี้ สองคลิกแล้วกันออกมาแล้วนะครับ 1.3 mm เส้นก็จะโตๆหน่อย คือถ้าเราระบายกระดาษข้อสอบนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวเต็มเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นการ ฝนแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็น HB นะไส้ที่เขาให้มานะครับ แถมมาน่าจะไส้เดียว ตัวท้ายก็ สองไส้นะครับโทษทีสองไส้ไส้อ้วนอย่างนี้เลยใหญ่นะ 1.3 นะครับ ก็ เติมก็คือเปิดจุกแล้วก็ใส่ไส้กลับเข้าไป แล้วก็ ดันฝาท้ายนะครับ กลับเข้าไปให้ตรงล็อกแค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวอนาคตถ้ามีสีอื่นมาเดี๋ยวค่อยมารีวิวให้นะผมซื้อมาก็ใช้งานสีธรรมดานี่แหละ แต่ว่าสีอื่นก็สะสมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เรามาดูกันกับตัวอื่นบ้างนะครับ ในซีรีส์ที่เป็นลายแบบนี้ ผมมี Monograph รุ่นธรรมดาอยู่นะ กับ Monograph Grip นะครับ แต่ผมหาไม่เจอ แต่ว่าวันนี้ก็เอา Monograph Light นะครับ เป็นลายเดียวกัน แล้วก็ Monograph Multi อันนี้เป็น Multi Pen ก็ลายเดียวกัน มาดูกันนะครับ ก็คือเป็นลาย signature เขาอะแหละ ถ้าใครแบบสงสัยว่าไอ้ลายแบบนี้มันอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่แบบสีสวยๆก็มี จริงๆ ถ้าทุกรุ่นของเขาเขาทำสีสวยมาหมดเลย อันนี้เป็น Monograph Multi Pen ครับ Monograph Multi เป็นปากกาด้วยนะหมุน ปากกาดินสอกดนะครับ อยู่ในตัวยางลบก็มีด้วยนะ หมุนได้ ก็เป็นลายเดียวกันนะครับ แถบ น้ำเงิน อันนี้เป็น Monograph Light นะครับ ก็เป็น grip ยางแล้วใช้กดตูด อันนี้ก็ Monograph นะครับ Monograph Work นะครับ ก็คือไส้ใหญ่ที่ผมเพิ่งรีวิวไป ส่วน Monograph เฉยๆ กับ Monograph Grip เนี่ย ไม่รู้วางไว้ไหนเลยเอามาดูให้ดูไม่ได้นะครับ ก็ สีพื้นฐานของเขาสีประจำแบรนด์เขานะครับ เป็นแถบน้ำเงินขาวดำนะตามนี้เลยนะแล้วเจอกันใหม่episode หน้านะครับ ทุกคนขอบคุณครับ บ๊ายบาย HEBI RAIDEN out.